Freddy Heineken เขาคือมหาเศรษฐีระดับโลก เขาคือ ซี อี โอ เจ้าของเบียร์ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก และเขาคือเป้าหมายลักพาตัวที่จะนำไปสู่ปฏิบัติการเรียกค่าไถ่ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง สิบหก ล้านยูโร Kidnapping Freddy Heineken ภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมรสชาติเยี่ยมที่สร้างจากเรื่องจริงสะเทือนโลกของคดีเรียกค่าไถ่ที่เกิดขึ้นจริงในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
I want to talk to you guys about some business. Something big. Who you want to kidnap? He's got to be stinking rich.
เมื่อแก๊งโจรหนุ่มที่คิดการใหญ่ใช้เวลาวางแผนอุกอาจครั้งนี้ถึง สอง ปีเต็ม โดยการนำของคอแวนฮุดและวิลเลมฮอลิเดอร์ซึ่งเป็นมันสมองของแก๊ง
You know that what you're doing is completely stupid.
If your people don't pay soon, then I can't answer for my people.
แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึง นั่นก็คือเหยื่อลักพาตัวมหาเศรษฐีคนนี้จะตอบโต้กลับด้วยเกมจิตวิทยาที่เหนือคาด จนเกิดเป็นคำถามที่ว่าใครกันแน่ คือตัวประกัน
Come on, kill me. Pull the trigger. You don't even have the balls to do that, do you?
Kidnapping Freddy Heineken เรียกค่าไถ่ ไฮเนเก้น
That is the way the game is played.
สิบหก กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์